มาอยู่ห้องเนี้ย
ใช่ไหมคะ
ใช่มามาคู่เลยอันนั้นอ่ะงั้นตรงอ่างมั้ง
แล้วเป็นงูอะไร แล้ว
อยู่ป่าป่าเงี้ยมันมีอยู่แล้วมัน
ตรงอ่างหรืออะไร เห็นนะตรงแห้งๆเนี่ยต้นเตี้ยๆเนี่ยพี่โกงอ่างกันดีเนี่ยพี่โกงนี่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บอกหมาซา
ไหนลูก ไหนงูอยู่ไหน
นะ
ใช่
อ่างอะ
ตัดเลย
เอ้ยครับไม่ต้องออกมา นี่ โอ้ยงูเห่า
เดี๋ยวเกี่ยวปาก
โอ้โหงู
กล้องช่วยเนี่ยดึงดึงได้ไหมฮะ
โอ้ยมันรัดนะดูมันรัดนะอุ้ยดู
งูอะไรนะกองฮะ
ขึ้นคอเลย
งูเห่าอ่ะ
ว้าวมีพิษไหมครับเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
เอาแล้วหมามันโดนแล้วทำไงเบื้องต้นเนี่ยเขาต้องทำไงนะ
ก็ถ้าล้างไม่ทันก็ตาบอดอ่ะ
ฮะเอาตอนนั้นงูมันอยู่ตรงไหนอะครับพี่
อยู่ข้างล่างครับ
ต้องล้างนะจับมันล้างตา เพราะว่าพิษมันจะอยู่นั่นแหละ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เลสครับ
ล้างอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
ยังครับ
เอาน้ำล้างตาเลยล้างมันเลย
ชื่อเอเลสเหรอ
เน็ต
บีบล้างเลย
เอาแล้วตอนนั้นรู้รู้ได้ไงว่างูโดนกัดอะฮะ มันเห่าหรือว่าไงฮะ
หาโดนจับ
มันเห่าครับ
ฮะ
มันเห่าครับ
มันเห่าอะเหรอ อ๋อ
ที่เห็นข้ามถนนใหญ่ยาวกว่านี้อีกอ่ะแสดงว่ายังมีอีก
ตัวตัวตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียค่ะเลสเลสไหนแม่ดูสิ
กี่ปีอะครับ กี่ปีแล้วพี่ตัวเนี้ย
ไม่รู้กี่ปี
อืม
ฮะ
ไหนหรอก
มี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 เดี๋ยวหาให้น้องแจม
อืม
หนูหนูหนูไปเอาเชือกมาปั้นนางเอกมาผูกปากกระสอบไงเอาเลย
ไหนดูดิ
เหรอเดี๋ยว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 ให้เปิดดิให้ค่าน้ำไม่รู้เหมือนกันนะนู่นนู่นคนอยู่ในบ้านอยู่นู่นนะคะ
อืม อะไรเปล่า แล้วหมาเป็นไงบ้างตอนนี้ฮะ
ใช่ ยังไม่เห็นเลยเนี่ยยังไม่ได้เข้าบ้านเลยค่ะ
อืม
ไม่กล้าเข้ารั้วด้วย
หมาลิ้นดำไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่ดำอ่ะ เป็นรอตไวเลอร์อ่ะ